สวัสดีครับ มาพบมาเจอกับช่องผู้บ่าวสตึกครับ วันนี้พามาบุกป่า บุกป่าไม่ใช่ป่ามันนะครับ นี่ป่านี้ครับผม นี่พามาหาเห็ดเดี๋ยวพอดีเจอแล้วครับนี่ครับตรงเสื้อแดงๆครับเห็นไหมครับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เจอแล้ว ดูได้เยอะหรือเปล่า
ทอดแกงแซ่บๆนี่ครับ
นี่ครับกำลังเก็บครับผม
นี่เด้อค่ะ
อืม
อีพ่ออีแม่เอ้ยงาม
โอ้ไม่มีถุงใส่เสื้อเลยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้เชฟใส่เสียครับผม
อุ้ยนี่แม่นี่แม่ พี่งอนนี่แม่
เฮ้ยเสเสโชว์โชว์ขาโชว์ขา
ใช่จ้ะ
ดอกน้อยๆขาเงาอีดีพี่น้อง
นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เห็ดปวกมันก็มีปวกคือกันเด้อพี่น้องปวกมันสิ
นี่เด้อค่ะ
นี่ครับผม
อืม
ใช้มือรีโชว์ดิ
อุ้ย
นี่ค่ะ
เบิ่งครับผม
นี่ก็เห็นหนัง
ต้องไว้ดีเขาป้านี่ค่ะ
เห็ดปวกน้อยครับ
ได้ยินเสียงกระหองอ้าวอ้าวอ้าวครับ
โอ้ยฉันนึกว่าเพิ่นตัวฉัน
รีบรีบวิ่งมาดูเลยครับเนี่ย
แม่มึงหน้านี้
ไอ้เสียงร้อง
เห็ดปวก
ปวกนี่นะครับ
เห็ดปวกเนี่ยมึงหนากันแมวเนี่ยมึงหนาคอยเนี่ย
นี่
เอาซะว่าเพิ่นตัวค่ะเนาะซะแน่บ่เห็นเอาซะว่าซื่อๆซะ
บ่
ว่าตัวปวกก็เฮ็ดเพิ่นว่า
โอ้ยมวน
แกงใหญ่สิได้เนาะ
เอายายตู่หาอีกใช่ไหม เฮ้ยยายตู่
นี่มีข้างหลังอยู่ก้อนหนึ่ง
บ่
เบิ่งนี่อันนี้อันนี้
นี่ยังสีห้องเดียวขอจิ้มให้เอา
เบาใช่กับเพิ่งเห็นนี่แหละว่าเห็ดปวกแบบนี้กับนี่เนาะ
ที่
ไหนโชว์ดิโมลี่
อ้วนนี่หากให้ปวกไง
อุ้ยเดี๋ยวเบิ่ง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 นี่
ใส่
อืม
โอ้ยยาวๆเบิ่งนี่นะ
เอาใช้เนี่ย
นี่หมวยเบิ่งมันเน่า
เหมือนที่เอาตรงๆได้เดี๋ยวเอาเชิญเดี๋ยววางไว้แต่เอาโชว์
เออ
นี่
เออมันเน่า
นี่ครับผมหนึ่งสองสามท้ายได้ท้ายลง
อืม
เบิ่งครับนี่มันเน่า
เออ
อยู่ข้างอยู่ข้างปลามันนะจ๊ะพี่น้องจ้า
นี่ครับนี่มันเน่า
เอาอยู่ใส่
โอ้
อยู่ข้างเอาอยู่ใส่เนี่ยข้างปลามันนะจ้า
ขางปลามั่นครับผม
อืม
เออปิดไว้
เก็บเก็บ นี่ครับหมองนี่ก็มีอีกเห็นมันกี่แวบๆ นี่ครับผมโอ้ย
แม่นซะว่าตัววันนี้ ย่างหนี
ที่ที่ ที่เธอบอกฉันนะบอกว่าเออ เราตัวน่ะบ่
เออเพิ่นว่าเราตัวเพิ่นว่าเอาแม่ไปเอา
นี่ครับโอ้ นี่ครับ หากยาวๆนี่ ถอนเอาถอนเอาก่อน เอออันนี้หักยาวเลยครับนี่
เนาะโอ้ยเดี๋ยวเธอ
นี่
ระวังเหยียบเด้อวะ
วางเหยียบเด้อมันอยู่เป็นผืดได้หมดนี่ เก็บไปแล้วปะ
เบิดแล้ว ไปหาอีก
เออ เอาไปใส่อ้วน
ไปใส่เขา
เคลียร์ดีๆเคลียร์ดีๆมันสิแตกเอาไปออกก่อนนี่
ของ
ออกก่อน
เออมันต้องมีอีก
มันอยู่อยู่ไกลๆกันแหละหาเบิ่งโดด
ได้คลิปหรือได้คลิปหนึ่ง
เห็ดหมูนี่มันอยู่พืชอยู่สิแหละนี่ดิ
อุ้ย
<laughs> นี่เด้นี่ เปิดอีกพออีกนี่
ได้ได้ได้
อืมครับผม
เนี่ยหมวยมาเอาแม่นี่
ไหน
เนี่ยเนี่ย
ยังดีๆเด้อมันอยู่ใกล้ๆกันเด้
นี่
นี่การที่เช้า
เดี๋ยวเหยียบเด้
นี่
โอ้อีดีเอาเอาเสือมาผิดแล้วเขา โอ้เป็นโมเลย
เห็ดเห็ดปวกนี่มันอยู่บ่ไกลกันเด้
อีหลาอีหลาถ่ายรูปมาไอ้แน่ถ่ายนี่
เห็นเด้อ
โอ้เบิ่งครับโอ้อ่อนซ้อนเด้ มากำลังงามพอดีเลยครับนี่เบิ่งหากมัน เออเบิ่งหากมันครับ
ได้
ไปรูปอ่ะเอานี่จิ้ม เอานี่แม่เอามีดนี่แม่
โอ้ดึงหากขาดแน่บ่ขาดแน่อย่าว่ากันเด้อครับผม อ่ะ
ให้นี่บ่
นี่นี่ เดี๋ยวสิเหลือนี่อีกหน่อยหนึงก่อน
เดี๋ยวถ่ายแล้ว เอากล้องแล้ว ใช้วิดีโอ
นี่
ถ่ายรูป
นี่เนาะ โอ้หมูนี้อุ้มหนึ่งบ่ครับนี่โอ้นั่นในดอกหนึ่งนั่น
ฮะ
นี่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 
มาบ่ล่ะเธอ
จากแล้วเราว่าสิว่าแบบมาอยู่แล้ววะ นี่
เอาให้หนูแม่เอา
โอ้โทษนะครับ
เอาแม่ให้หนูเลยเอา
นี่นี่
เอาแม่
นี่เดี๋ยวเราบีบแต่กิกกิกกิกอยู่
เอา
อ้วน
ฮะ
อ่ะ
อืม
นี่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 
เอาขามันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
นี่
ขามันมา
เอา
นี่นี่อีกนี่
โอ
เอา
ยังเบิ่งดีๆเด้อมันคิดไกลๆกันเด้
้
เบิ่งพี่ครับพี่มีอีกพี่
เดี๋ยวจะพี่น้อง
เดี๋ยวนี่โอ้นี่
เอาขามันมาก็มันแสบดี
ใช่ไม่ได้ไม่เห็น
โอเค
โอ้
ให้การเกลือนะ
ทางพี่ทางพี่เหยียบเด้อนี่บ่ เบิ่งมันเปื่อยนี่
อืม
หอยถาดมันกิน
ดูนี่กันใช่ไหมนี่
เบิ่ง มันเปื่อยครับ
เออเองคือ
เออนั่นแหละเคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่ง
เองคือเองเต็ม
อ่ะ
โอ้ที่ทางกะละมังแตก
ทางพี่ทางพี่
ก็ผิดหวังอยู่เนาะ
เออ ใครแน่อยู่ดอกโอ้ยมีแห้งอยู่ดอกเศร้าปวดแล้วเด้ค่ะ
พ่อย่างหาเมื่อกี้พ่อ ถ้าปวดไป ไม่อยากขวาคอเห็ด
เศร้าปวดขาแล้ว
เจ้าปวดขาแล้วมันว่าบ่ได้เฮ็ดมันว่า
เออ
คอเห็ดแนมหนากันไปเอาจะแนมหนา
ว่าตัว
อย่างมาว่าตัวกันแล้ว
บ่ได้ว่าหยังนะว่าตัวสันเดเดี๋ยวนี้
ไปรถเลยเด้อแบบใจได้ดีแล้ว
อุ้ยแม่ตัวเขาบอกงูมีจะมึงมันอยู่อุ้ยกันมาซอยนี่
เออ
แม่นต้องหา
นี่
ให้เคลียร์ให้เคลียร์เคลียร์หาดีๆค่อยๆเคลียร์
เที่ยงเห็นหลายว่ะ
เออใช่ใช่คลิปฉันไว้อีก
มันอยู่บ่ไกลกันดอก
เออใช่ใช่คลิปไว้
โอ้มันเปื่อยเบิดแล้วแม่ยายชัย เออมันเปื่อยเบิดก็มีหุ่น ตัวบ่เปื่อยก็มี พี่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้เบิ่งครับมันเปื่อย
เอาพี่ยาย ยายนี่มึงเนี่ย
ใช่ยุเองนึงนี่
ไปใช้บ้าง
เห็ดปวกกันนี่ไหมเนี่ย
เฮ็ด
เอิ้นเฮ็ดปวกอีหยังก่อ
เฮ็ดปวกยิก
ปวกพริก ใช่เบิ่ง
เบิ่งไรมาตั้งแต่พุ่นเนี่ยมองหันมุมพุ่นมานี่มานี่อะไรมานี่
ไปเรื่อยละ
ครับผมพี่น้อง
ไปพีบ้างเนี่ยมองส่ง
ไฮลี่ก็ได้
ไปฮอดใจเลย
จิ้มเอาเฮ็ด
นี่นี่นี่
นี่กำลังมานี่นี่
นี่เพิ่งสิรีมามึงนี่เอง
นี่นี่กำลังกินมา
เบิ่งแล้วบ่เห็น
นี่นี่ครับผม
บ่มี
ไล่เบิ่งละมันไล่ซุ่มนี่มันสิไล่เป็นหมู่ไปเรื่อยได้
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกพริกด้วยครับพี่น้องเอาช่วยพี่น้อง
โอ้เบิ่งนี่
เฮ็ดดอก
โอ้เปื่อยไปแล้วยังใช่นี่
ต้อมเอ้ยจังเฮ็ดเก่ง
กินเป็นไหม
โอ้ เบิ่งนี่เปื่อยไปแล้วนี่
จ้ะ
โอ
โอ้
้
เปื่อยไปแล้ว
มันถือฝนเนาะ ถือฝนไหมจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเปื่อย
นี่อันนี้กำลังจะพากัน
เปื่อย
ว่าแต่บ่ได้บ่ได้
เนาะ
โอ้ เคลียร์อีกเคลียร์อีก
เต็มเลยพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องพี่
พากันยางพานอย่างนี้ครับ
ตัว
อืม
พี่ ปุ่นดอกดอกน้อยๆเต็มแล้วเนี่ย
เปิดออกเปิดออก
ถือฝน
คือดิ
เอองานเหยียบ
โอ้เหยียบ
พี่โอ้ย
เบิดแล้ว โอ
หลายคักห้ลายแน่
ย
ไทยพี่น้องมึงเนี่ยบ่
เออเดี๋ยวดิไทย
บ่ได้เอากระตะกร้ามาใส่เสื้อ
พี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดพวกนี้ที่แกงแซ่บครับผม
จะหวาน
แกงแกงใส่หน่อไม้ครับผมจะออกหวานหวาน
อืม มันจะออกหวาน
โอ้หักเบิดเลย
โอ้ยหักไปแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อืม
พี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่
นี่นี่ตรงนี้โชว์ดิ
นี่จ้ะ
ครับผม
โอ้ยเงียบไปแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เขาเอิ้นเฮ็ด เฮ็ดปวกจิกครับผม
อืม พี่มาเบิ่งในเสือเลย
นั่นน่ะอันนึงหักมันน่ะ
ใส่
เราบ่ใช้ถือเบิ่งในเสือ
โอ้
เบิ่ง
โอ้ยอยู่ใต้นี่ก็มีบัดนี้
พี่น้องพี่น้องนี่นี่
นี่ครับพี่น้อง
เฮ้ยค่อยๆเคลียร์
ปุ่นเต็มเลย
พี่น้องเฮ็ดปวกนี่สิเป็นสี่ครับ
ใครอยู่หรอมันได้อยู่บ้านนี่
เนาะ
แต่บ่ใช่ก็บ่เคยเห็นมันเสือครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ
นี่บ่
มันเปื่อยไม่ตัว
นี่กล้วยก็เอาขามันตัว
นี่ ใส่เสือเลยครับนี่
ไม่จ้าใส่เสื้อเอา
หลายแห้ง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม
หมูขานี่ดึงเอาได้บ่นี่
แต่ถ้าลูกที่นี่บ่ลงรถเลย เฝ้าไปส่งเขาเจ้าไปส่ง หมู่มันเล่นน้ำคือกันล่ะ เอาให้เขาเจ้าไป
อืม
ให้เขาเจ้าไปสุดเลย
นี่ครับ
ไล่ไปมันใต้นี่จาก
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิธนะครับไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
พวกคนนี้ก็ยังสิมีอยู่